จากแบบรูปเนี่ยโจทย์ให้หาว่าค่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a ตรงนี้ครับ อ้าวดูว่ามันเป็นความสัมพันธ์กันยังไง ให้ตัวนี้เป็นกอไก่ ตัวนี้เป็นขอไข่ ตัวนี้เป็นคอควาย ความสัมพันธ์แบบรูปจะเป็นอย่างนี้ครับกบวกขอ แล้วใส่วงเล็บนะว่าบวกกันก่อนแล้วก็คูณด้วยคอ เท่ากับตัวกลาง นะครับ สี่บวกหกเท่ากับสิบคูณด้วยสองเท่ากับยี่สิบใช่ไหม สี่บวกหก คูณสองเท่ากับยี่สิบ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองคูณสามเท่ากับสามสิบหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่คูณสี่เท่ากับห้าสิบหกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เจ็ดบวกเก้า แล้วก็คูณด้วย ห้าเท่ากับเท่าไหร่ สิบหกคูณห้า ห้า หก สามสิบ แปดสิบคนนี้ตอบข้อสามครับ A เท่ากับแปดสิบครับ